ดีไซน์ภายนอกก็ถือว่าประทับใจมาก เพิ่มที่มันเป็น all black เข้ามานะเข้ากับตัวรถได้ดีค่ะ แล้วก็ทำให้รถมีความสปอร์ตพรีเมียมมีความหรูมากขึ้นค่ะ
Feeling การขับขี่ต้องบอกว่าจะขับในเมืองนอกเมืองมันมีความคล่องตัว ใครบอกว่าสปอร์ตแล้วมันจะสบายไม่ได้ คันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นแล้ว
ผมชอบ Jolion ตรงว่ามันเป็นรถขับสนุกครับเร่งคืออัตราเร่งมาทันใจ
ประทับใจนะ ในแง่ของที่เป็นรถ compact เอส ยู วี ที่ขับในเมืองก็ได้ แล้วก็ขับต่างจังหวัดความเร็วสูงก็ดีครับ
เป็นรถ crossover ที่ขับดีนะ ทาง Haval เนี่ย setting มาได้ดีมาก ๆ นะครับ มันไม่นุ่มเกินไป มันมีความสปอร์ตที่นุ่มหนึบอยู่ในคันนี้ครับ